สวัสดีท่านอาจารย์และนักศึกษาที่น่ารักทุกคนครับ จากเหตุการณ์ปัจจุบันในเรื่องของไข้หวัดโคโรนาหรือ ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ ทำให้พวกเราเนี่ยจะต้องมีการจัดเตรียมในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในส่วนของการให้บริการในส่วนงานต่างๆของสำนักวิทยาบริการของเรานะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของการใช้เทคโนโลยีต่างๆเพื่อจะให้บริการกับอาจารย์และนักศึกษาของเราขอเชิญติดตามนะครับ
พร้อมครับ ศูนย์เทคโนโลยีการศึกษา เตรียมความพร้อมสนับสนุนการเรียนการสอนออนไลน์ เราพร้อมให้คำปรึกษาแนะนำการใช้งาน Google G Suite สำหรับอาจารย์และนักศึกษา นอกจากโปรแกรม Google แล้ว เรายังมีโปรแกรมการสื่อสารอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Teams WebEx หรือ Zoom เรามีห้องสตูดิโอมาตรฐานอยู่ชั้น 4 อาคาร 35 สำหรับผลิตสื่อการเรียนการสอน ทีมงานคุณภาพ พร้อมให้อำนวยความสะดวกกับอาจารย์และนักศึกษาทุกๆท่านครับ
ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศได้เตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ covid-19 ในช่วงนี้โดยได้จัดเตรียมห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์เพื่อให้อาจารย์สามารถมาใช้ในการจัดการเรียนสอนออนไลน์ได้ และในส่วนของอาจารย์นักศึกษาที่ต้องการใช้บริการของ Google G Suite ซึ่งในส่วนของบริการชุดนี้เนี่ยประกอบด้วย Gmail Google Meet Google Classroom บริการ 3 ตัวนี้จะช่วยให้อาจารย์นักศึกษาสามารถทำการจัดการเรียนสอนออนไลน์ได้สำหรับท่านอาจารย์ที่ต้องการใช้บริการสามารถมาขอติดต่อในการใช้บริการได้ที่อาคาร35ชั้น 3 ครับ
ในส่วนของหอสมุดกลางเราได้เตรียมหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ e-book e-thesis และ e-culture สำหรับไว้ให้บริการนักศึกษาคณาจารย์ในการสืบค้นข้อมูลนะครับผ่านระบบสารสนเทศที่ห้องสมุดได้เตรียมเอาไว้ นอกจากนั้น ห้องสมุด ยังได้เตรียมพื้นที่สำหรับจัดการเรียนการสอนออนไลน์ อาจารย์ท่านใดที่มีความประสงค์จะขอใช้พื้นที่ Group Study ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ สามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆนักศึกษาครับ จากหน่วยงานต่างๆที่เราให้บริการกับน้องๆนะฮะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้โดยปลอดภัยและได้รับความรู้ต่างๆและการให้บริการต่างๆจากสำนักวิทยาบริการของเรานะครับขอให้เราทุกคนปลอดภัยและเรียนรู้ออนไลน์กันอย่างมีความสุขสวัสดีครับ